สวัสดีครับ พี่โอ๋ นิติเทพ คูณค้ำหรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับครับ คลิปนี้บันทึกที่โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซิเนเพล็กซ์อีกแล้ว วันนี้วันที่บันทึกคลิปวันที่ 22 ตุลาคม 2563 วันพฤหัสบดีนะครับ มีหนังเข้าใหม่ทั้งหมด 4 เรื่องคือเรื่องที่เราจะคุยกันในคลิปนี้เป็นเรื่องแรกหลวงพี่กับอีปอบหนังไทยนะครับ หนังอิตาลี พินอคคิโอหนังญี่ปุ่นแอนิเมะ Fate Stay Night Heaven's Feel 3 แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกลับมาเยี่ยมผีเป็นหนังฝรั่งเรื่องเดียวนะครับ เรื่องหลวงพี่กับอีปอบนี้เดิมชื่อสน.ทุ่งหมาหอนกำกับโดยเฉลิมวงศ์พิมพ์นะครับผู้กำกับจาก7ประจันบานและล่าสุดที่เราได้ดูพี่โอทำคลิปไปแล้วด้วยเรื่องโจรปล้นโจรที่เป้อารักษ์นำแสดง เรื่องนั้นก็เกินคาดและเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันถึงจะขึ้นว่าเป็นของพระนครฟิล์ม พระนครฟิล์มเนี่ยเคยทำให้เรามีความสุขก็หลายหนแล้วก็เคยทำให้เรา ไม่มีความสุขก็หลายหนนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยจริงๆคือบางเรื่องก็สนุกมากบางเรื่องก็ไม่สนุกและเรื่องนี้ดูหน้าหนังแล้วเนี่ยหน้าหนังคือแบบว่าเป็นฉากผีหลอก ใน มืดๆทึมๆแล้วก็เอาดาวตลกมาเล่นจำนวนมากมันก็คงไม่ต่างอะไรกับหนัง ผีหลอกบ้านๆบ้านผีปอบอะไรทั่วไปแต่แล้วปรากฏว่าชื่อของเฉลิมวงศ์พิมพ์และดาราต่างๆที่มาแสดงในเรื่องนี้ก็ทำให้เรา ได้รับความสุขเกินคาดครับเกินคาดจริงๆและอีกประการหนึ่งประการสำคัญเลยเป็นเรื่องที่เราตั้งใจจะมาดูเพื่อร่วมไว้อาลัย โรเบิร์ตสายควันหรือไพฑูรย์พุ่มรัตน์ด้วยนะครับซึ่งหนังก็ทำได้ดีเรื่องนี้เหมือนกับมีตัวเอกมากมายหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็น พี่เบิ้ลปทุมราช ตูมตามยุทธนานะครับแล้วก็ คนนี้เลยหมวดสัตว์ หรือโรเบิร์ตสายควันของเรานั่นเองเรื่องเริ่มต้นนะให้ พี่โอขอ spoil เล็กน้อยก็แล้วกันไม่ spoil มากครับไม่บอกว่าเนื้อหาสำคัญที่มันมีการหักมุมหรือที่มีอะไรที่มันเกินคาดนั้นมันคืออะไรบ้างไปดูเอาเองในโรงภาพยนตร์นะครับจะขอพูดเฉพาะเรื่องที่เห็นในตัวอย่างเท่านั้นในตัวอย่างก็คืออีหวึงนี่เป็นปอบที่พี่เบิ้ลหลงรักมาตั้งแต่แรกเรื่องนี้นะจริงๆคือเอานักร้องมาแสดงตั้งเยอะเนี่ยอย่างลาดาอย่างพี่เบิ้ลปทุมราชแล้วก็ ตูมตามยุทธนาพี่แล้วก็ คือเขาเป็นคนของอาสยามนะครับพี่โอก็รู้สึกว่าถ้าหนังเรื่องนี้ มันเป็นหนังย้อนยุคด้วยย้อนกลับไปเก่ามากและ พี่เฉลิมทำเรื่องเกิดอีกทีต้องมีเธอด้วยใช่ไหมมันเป็นของ IS Film ใช่ไหมครับแล้วก็ มันมีความรู้สึกพี่โอมีความรู้สึกเหมือนกับมีการเอาเพลงเพราะๆมาประกอบเนี่ยทำให้เรานึกถึงว่าอยากจะเห็นหนังไทยอยู่ภายใต้โลโก้ของ RS Film อีกครั้งหนึ่งและคิดว่าเรื่องนี้ถ้าเอาโลโก้พระนครออกเปลี่ยนเป็นโลโก้ RS พี่โอก็จะเชื่อสนิทเลยนะครับคิดว่า RS คืนชีพเพราะมันมีทั้งเพลงเพราะมีทั้งดาราที่เป็นนักร้องของค่ายอาสยามด้วยนะครับพี่เบิ้ลปทุมราชบอกว่าจะ ขอลาวงการไม่รู้เป็นข่าวจริงหรือเปล่าแต่ว่าเรื่องนี้แสดงได้สุดๆจริงๆเคยดูล่าสุดก็ฮักเถิดเทิงเรื่องนั้นก็ไม่เท่าไหร่แหละครับแต่เรื่องนี้พี่เบิ้ล หล่อมากหน้าตาดีมากรูปร่างดีมากเสียงดีมากและที่สำคัญก็ยอม โป๊ยอมเปลือยกายเล่นไม่รู้ว่าของจริงหรือเปล่านะครับก็เราก็เคยเห็นคลิปต่างๆที่พี่เบิ้ลแคร์ชอบโชว์ของบ่อยๆแล้วก็เรื่องนี้เราจะได้เห็นรูปร่าง อันสวยงามของพี่เบิ้ลเต็มๆเห็นหน้าตาหล่อเต็มๆคือ ดูแล้วก็ชวนจิ้นชวนฟินมีความสุขครับมีฉากที่จะจิ้นกับหมวดสัตว์คือพี่โรเบิร์ตสายควันด้วยนะครับก็เนื้อเรื่องเอาละเนื้อเรื่องพี่เบิ้ลเนี่ยเป็นคนหมู่บ้านทุ่งหมาหอนนี้ไปเป็นตำรวจในโคราชนะครับแล้วทั้งหมวดสัตว์กับพี่เบิ้ลหรือพลกึ่มก็ถูกส่งมาประจำการที่ทุ่งหมาหอนซึ่งเป็นบ้านเกิดของพี่เบิ้ล หมวดกึ่มนี่แหละ เนื่องจากว่ามีเหตุปอบชื่อวึ่งอาละวาดและวึ่งนี้ก็เป็นคนรักเก่าของพี่เบิ้ลด้วยแต่วึ่งนี้ มีอันนี้ spoil ไหม ไม่ spoil ดีกว่า spoil ไปก็ไม่เป็นไรหรอกนะขอ spoil นิดหน่อยวึ่งเขามีคนรักอยู่แล้วนะครับก็คือตูมตามยุทธนานั่นเองซึ่งอย่างที่พี่โอบอกว่ามันเหมือนกับเรื่องนี้มี พระเอก3คนเพราะว่าหนังเรื่องนี้ไม่รู้ว่าตัดต่อใหม่หรือเปล่าให้เกียรติพี่โรเบิร์ตสายควันมากๆคือเปิดฉากก็ ฉากเท่สุดๆด้วยโรเบิร์ตสายควันขี่ม้าแล้วก็ มันมีบรรยากาศ western นะครับบรรยากาศหนังคาวบอยก็ เท่สุดๆแล้วครับคือจากที่เคยเป็นตัวเอกในเรื่องสงกรานต์แต่เรื่องนั้นมันไม่เท่เรื่องนี้ถึงจะชื่อไม่ได้เป็นตัวเอก แต่ว่า เท่สุดๆครับเป็นหนังทิ้งทวนทิ้งท้าย โรเบิร์ตสายควันได้ดีที่สุดพี่โอไม่รู้ว่าถ้าต่อจากนี้ไปแล้วจะเจอเรื่องอีเลียมซิ่งเนี่ย จะเป็นหนังทิ้งทวนของโรเบิร์ตสายควันที่ดีกว่านี้หรือไม่แต่หนังเรื่องนี้ทำได้ดีที่สุดและดีกว่าสงกรานต์ที่พี่โอเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับก็พี่โรเบิร์ตสายควันเปิดตัวมาเป็นตัวเอกแล้วก็ยังเป็นตัวเอกต่อไปตลอดทั้งเรื่องมีบทเยอะมากและเป็นคนสำคัญของเรื่องมากๆนะครับรองลงมาแต่ชื่อขึ้นเป็นคนแรกนะก็เป็นพระเอกตัวจริงนั่นแหละเบิ้ลปทุมราชนางเอกของเราพี่เบิ้ลพูดไปแล้วนางเอกลาดาอาสยามก็เป็นคนที่สวยมากๆและจะต้องเล่นเป็นปอบและเป็นคนเล่นแสดงอารมณ์แสดง ยังไงก็สวยต่อให้ตอนเป็นผีก็ยังสวยนะครับแล้วก็ส่วนมิตรผัวนางเอกตัวประกอบยุทธนานะครับก็มาช่วยเหลือเรื่องเหมือนตัวประกอบเล็กๆน้อยๆแต่ก็เป็นดาราสมทบที่สำคัญมากครับแต่ตัวชื่อเรื่องแล้วเอาชื่อขึ้นหลวงพี่กับอีปอบซึ่งพี่โอก็คิดว่าชื่อดีกว่าสน.ทุ่งหมาหอนนะก็นาคอม ไม่ค่อยมีบทอะไรหรอกเป็นพระซึ่งมีวิชาอาคมแล้วก็ปราบผีได้นะครับและ แต่ว่าตอนแรกแกคิดว่าแกปราบไม่ได้เพราะว่ามันไปเจอแก๊งผีปลอมซึ่งนำโดยโน้ต ไม่ใช่ขออภัยครับบอลกับนุ้ยเชิญยิ้ม ทีมตลกทีมนี้ทีมเชิญยิ้มเป็นทีมที่พี่โอศรัทธาในความตลกมาตลอดนะครับอยู่มา 30-40 ปีแล้วไม่เคยมีตลกคณะไหนที่จะมีคุณภาพไปมากเท่าคณะนี้เลยนะครับและพี่โรเบิร์ตสายควันก็อยู่ในคณะนี้ด้วย พี่บอลพี่นุ้ยเข้าขากันเป็นอย่างดีมาตลอดและเรื่องนี้ก็เช่นกันเวลาเล่นจริงก็เล่นจริงเวลาเล่นตลกก็ตลกนะครับมันมี เรื่องมันคละเคล้ากันไปเหมือนบรรยากาศเฉลิมวงศ์พิมพ์นั่นแหละมีทั้งแอคชั่นมีทั้ง ระเบิดก็ มันถึงมันจะไม่เท่ากับเจ็ดประจันบานก็เถอะนะมีทั้งตลกมีทั้งฉากซาบซึ้งโรแมนติกมีทั้งบทชีวิต Drama แล้วก็มีทั้งบรรยากาศความหลอนความน่ากลัวคละเคล้ากันอย่างพอดิบพอดี ไม่ขาดไม่เกิน อาจจะดูขาดขาดเกินเกินบ้างแต่แรกๆพี่โอก็ดูไปนะ ตั้งแต่เริ่มที่มันเกินความคาดหมายว่าเฮ้ยมันมีผีจริงมันมีผีปลอมและผีจริงก็ไม่ได้มีแค่ผีตัวเดียวผีปลอมก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียว มันทำให้เรารู้สึกสนุกสนานคือนอกจากผีปอบแล้วเรายังจะเจอผีประเภทผีซอมบี้ผี ผีลอยผีเลื่อน <laughs> ผีอะไรอีกมากมายแล้วก็มีการบรรยายภาพด้วยนะครับซึ่งพี่โอว่า มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเต็มอิ่มแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง อธิบายอะไรเพิ่มเติมว่ามันตรงนั้นมันยังไงตรงนี้มันยังไง เรื่องมันพาให้เราติดตามไปได้ตั้งแต่ต้นจนจบตอนแรกนึกว่าจะจบกลางเรื่องแล้วนะคือว่าเฮ้ยมันสั้นขนาดนี้เหรอไม่นะปรากฏว่าพอจบเรื่องใหญ่ไปแล้วเรื่องหนึ่งมันก็มีเรื่องเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งบรรยากาศเหมือนกับอะไรนะ From Dusk Till Dawn ที่ ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยหนังสั้นจบแค่นี้เหรอแล้วมันมีมากกว่านั้นอีก พี่โอให้คะแนนอยู่ที่ 8989 มาตลอดเลยนะครับบางช่วงมัน drop ไปอาจจะลดเหลือ7คะแนนบ้างที่ว่ามันอาจจะมีการตลกเกินเลยมากไปหน่อยตลกเจ็บตัวตลกเพ้อเจ้อ มากไปตลกผีหนีผีลงตุ่มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีตามแนวทางของบ้านผีปอบนะครับ เรื่องนี้ถ้าจัดว่าอยู่ใน หมวดปอบน่าจะเป็นเรื่องที่ 20-30 ไปแล้วมั้ง หลวงพี่ก็มาปรากฏตัวนิดเดียวหลวงพี่นี่มีกุมารทองด้วยน่ารักแต่กุมารทองเป็นคนนะครับแล้ว แล้วความสนุกของเรื่องนี้ จนถึงท้ายที่สุดหลังจากที่ทุกอย่างคลี่คลาย ก็พบว่ามันก็เหมือนกับซีรีส์หนึ่งที่หมวดสัตว์กับ พลกึ่มซึ่งเลื่อนเป็นจ่ากึ่มเนี่ย จะต้องปฏิบัติภารกิจและพี่โอมันเหมือนทิ้งเชื้อว่าอยากจะมีภาค2มากๆเลยนะครับมันสนุกขนาดว่านี่อาจจะเป็นแค่ตอนตอนหนึ่งแล้วตอนหน้าก็จะมีตำรวจกลุ่มนี้ไปปฏิบัติภารกิจต่อไปมันมีอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นตำรวจท้องที่นะครับ ยัดเฟเฟ่นะครับก็สนุกคนนี้แกล้งบ้าเพื่อให้ผีไม่หลอกก็เป็นเรื่องที่แปลกดีแล้วก็ตอนแรกเราก็คิดว่าเขาบ้าจริงปรากฏว่าเขาบ้าอย่างมีเหตุผลนะครับก็ เสียดายภาค2ก็คงไม่มีแล้ว เพราะว่าพี่โรเบิร์ตสายควันไม่อยู่แล้วนะครับก็เรื่องนี้ก็อุทิศ ให้โรเบิร์ตสายควันได้ดีที่สุด บรรยากาศ ทั้งเรื่องพี่โอจะขอสรุปว่าคะแนนที่จะให้เรื่องนี้หลังจากที่ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่ประมาณ8นะครับโดยเฉลี่ย เมื่อถึง end credit ต้องดูให้ถึง end credit นะครับน้ำตาซึม end credit เท่านั้นที่พี่โอขอมอบคะแนนให้เรื่องนี้ด้วยใจเลยอะไรจะผิดจะพลาดจะเกินเลยจะอ่อนด้อยจะ ไม่ดีอะไรตรงไหนลบทิ้งไปได้หมด แค่มี end credit นี้ภาพยนตร์เรื่องนี้เอาใจพี่โอไปเลยครับ10เต็ม <sighs> มีความสุขมาก เอาเรื่องย่อหรือยังเรื่องย่อไปแล้วนะเรื่องย่อก็มาปราบผีแล้วก็เจอว่าผีปลอมแล้วก็ปราบผีปลอมได้สำเร็จ ก็ปรากฏว่าเจอกับผีจริงและ มีไอ้แก๊งที่เล่นผีปลอมนี่แหละขุดผีจริงขึ้นมาสู้จริงๆแล้วเราก็รู้ว่าอีหวึงเนี่ยเป็นเพื่อนพระเอกเป็นพวกพระเอกก็เท่ากับว่าแบ่งข้างกันแล้วนี่หลวงพี่ก็มีวิชาอาคมโดยที่ตัวเองไม่รู้มาก่อนเพราะตอนที่เจอผีปลอมก็เห็นว่าของขลังใช้ไม่ได้ก็ทิ้งของขลังไปในที่สุดเมื่อเจอผีจริงใช้ได้ขึ้นมาก็ปราบผีกันสนุกอย่างที่เห็นเป็นตัวในตัวอย่างนะครับมี อุปกรณ์ปราบผีอันนึงน่ารักมากเลยเป็นประหลัดขิกเวลาจะปราบผีต้องใช้อม <laughs> พี่โอก็ว่าเขาเล่นได้ยังไงเล่นได้น่ารักมากครับก็เป็นเรื่องที่สนุกที่อยากให้ทุกคนมาดูนะครับขออนุญาตขอโทษด้วยที่ต้องสปอยแต่สปอยไปก็คงจะไม่ทำให้ ความรู้สึกหรืออรรถรสในการดูหนังเรื่องนี้ลดลงแต่อย่างใดเพราะว่ามันเป็นหนังที่เรียกว่าเป็นหนังตลก นำหน้านะครับแล้วก็ตามด้วย ความสยองหลอนความตลกนะยอมรับว่าตลกตลกมากๆตลกตั้งแต่ต้นจนจบบางอันไม่ตลกก็ไม่เป็นไรข้ามไปได้นะครับแต่ความหลอน มันก็ ความหลอนของพี่โอให้รู้สึกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะมันมีบรรยากาศความหลอนคนที่กลัวผีก็อาจจะกลัวแต่คนที่ไม่กลัวอย่างพี่โอก็รู้สึกสนุกนะครับมันจะมีผีพอดูผีไปนานๆเข้ามันก็ไม่น่ากลัวแล้ว แล้วก็ ฉากบู๊ฉากแอคชั่นตามสไตล์เฉลิมวงศ์พินเจ็ดประจันบานเนี่ย เขาถนัดอยู่แล้วจึงใช้ตัวละครเยอะแล้วก็เกลี่ยบทตัวละครได้อย่างดีอันนี้ตรงนี้ได้คะแนนเต็มจากพี่โอเลยแล้วก็ความ ซาบซึ้งความโรแมนติกแล้วก็ความเป็น musical ที่ใส่เพลงเข้ามา มันทำให้เรื่องนี้กลมกล่อมมากครับก็ ไม่รู้จะบรรยายยังไงนี่อุตส่าห์ใส่เสื้อ Ghostbuster มานะครับกะว่า กะป้องกันผีเต็มที่แต่แล้วเราก็มาเจอหนังที่ดีกว่าที่คิดครับดีกว่าที่คิดดีกว่าที่คาด มากๆถึงขั้นให้ใจไปได้เลยครับ อยากให้พี่โอคุยเรื่องหนังเรื่องเพลงเรื่องกินเรื่องเที่ยวสนุกกับของสะสมสนุกกับภาษาไทยก็มาเป็นเพื่อนเฟซกันนะครับกดติดตาม Subscribe ไลค์วิวแชร์ไม่มีเก้าอี้ล้อหมุนวันนี้นั่งโซฟาของ Major Cineplex ครับแล้วก็มา ติดตามกันในเฟซส่วนตัวของพี่โอด้วยซึ่งคนติดตามคนเป็นเพื่อนเฟซยังน้อยกว่าผู้ติดตาม YouTube เยอะนะครับ youtube.com/oknitithep facebook.com/oknitithep และ facebook.com/nitithepok ถ้าถือโค้กป๊อปคอร์นเข้าโรงหนังก็เอาออกมาทิ้งให้เขาด้วยนะครับเพื่อช่วยเหลือพนักงานที่ขณะนี้มีน้อยมากนี่พี่โออยู่โรงหนังมาตั้งนานเพิ่งเห็นพนักงานแค่ไม่กี่คนเองนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นสมาชิก YouTube Premium ก็ดูคลิปพี่โอยาวๆหรือไม่ได้เป็นสมาชิก YouTube Premium เจออะไรในคลิปพี่โอก็ดูยาวๆเช่นกันครับและพบกันในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆพบกันในไลฟ์ประมาณเดือนละ2ครั้งเป็นอย่างน้อยก็ได้ถ้ายังไม่เจอไลฟ์ยังไม่เจอคลิปใหม่ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่โอก็จะดูหนังต่อแล้วครับขอให้สนุกกับหนังและถ้าคิดถึงโรเบิร์ตสายควันเรื่องนี้พลาดไม่ได้จริงๆครับหลวงพี่กับอีปอบเป็นหนังที่ดีที่สุดของโรเบิร์ตสายควันดีที่สุดของพี่เบิ้ลปทุมราชด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิด2 เมตร